โอ้ยภารกิจแทรกซึมว่ะเพื่อน
กูเกลียดภารกิจเฮียนี้
Major, today we have a huge task ahead of us.
Major is ready.
Your objective is to infiltrate Sicily and cause severe destruction to the German forces.
กู ขอหน่วย sniper มึงเอาคน โอเค
เดี๋ยวจะวิ่งชาร์จให้นะเพื่อนตรงกลาง
ไปเลย
อูรา
Already on that, sir.
เราเข้า
Easy.
ตามให้อยู่ เราหนึ่งก็เราไปชิด
เปิดป่ายัดแม่งเลย
โอ้ข้างบนยิงมาที
อ่าฮะ
ข้างบนปืนกลยิงกูมา
เดี๋ยวก่อนนะ
Another one down. Got it, sir.
หมูตรงนี้ เราจะดันถึงรถถังมันละ จัดการป้อมปืนกลด้านบนให้หน่อยได้ไหม
อ่ากูมาตรงจุดที่คนเยอะแล้ว
อ๋อโอเค
Have been alerted.
เข้า
They may try to crew one of their tanks.
โอ้ ระเบิดระเบิดระเบิดเพื่อนถอยก่อน
ไม่หลบให้กูอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย มีหมอไหม
มีแป๊บหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
โอ้ย ที่ที่ไม่ได้ละมุมกูไม่ได้
ถอย
โดนปืนกลยัด
Sir. I got you in my scope. Yes, sir.
เฮ้ยมึงจะไปปาใกล้ๆรถถังไม่ได้ ตามใจมึงอะ
เหี้ยไอ้ปืนกล
โอ้ย
อะไรอะ
รถถังกูเป็นคนเหล็กหรือไงวะเนี่ย
ทำอะไรกันอะทำไมมันเละงั้นอะ
มันไปปาใกล้รถถังเลยอะอะไรวะมึงจะพีชีพเหรอใจเย็น เราไม่ได้ต้องการฮีโร่ใจเย็น
Got it, sir.
อ้าว howitzer มาทางนี้มีทางนี้ว่ะ ขึ้นเคลียร์ howitzer แม่งเลย
เหี้ยหน่อยดิ มันยิงกูยับเลยแต่เดี๋ยว
ปาแม่งเลยตายไปซะ
Already on that, sir.
เพื่อนจัดการไทเกอร์2ให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ขอเคลียร์ขอหามุมหน่อยก่อน
ชุบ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 
ทหารกูโดนมอเตอร์ยิงเกือบแตกหมดเนี่ยไอ้เหี้ย ก็ร้องละ เหลือ squad เดียวต้องเล่น squad เดียวเลยฮะ sniper ยิงไปเยอะ ที่ช่วยกูหน่อย
ด้านล่างนาย
ฝั่ง
Yes, sir.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยคนหน่อยคนกูล้มละ เดี๋ยวเคลียร์ให้
Got you in my sight.
เคลียร์
Excellent.
เหลือเออะ
โอ้ยแตก
Before they can prepare and
กู ระเบิดซ้ำไอ้เหี้ยเอ้ย
upcoming battle. Brigade headquarters grants you additional resources. An enemy convoy with a high-ranked officer is arriving soon.
ไอ้เหี้ยเขาคอมมานโดกูตายหมด
Assassinate him. Set up an ambush of your choice.
อะไร4 นาทีวะไม่ให้รออะไร4 นาที
รีบเป็นทีนี่เหมือนว่าต้องรีบเคลียร์แล้วก็รีบ attack อะก่อนหน่วยกำลังเสริมจะมา
Got it, sir.
ที่จะกลับปืนใหญ่ได้ไหมกูรอให้อยู่
ใหญ่ไหน อ๋อ
Got it.
กำลังมากำลังมากำลังไปหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กูได้ละกูลงไปไปหนึ่งเดี๋ยวกูเคลียร์เองเดี๋ยวกูเคลียร์เองกูได้ละ
ไม่ต้อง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 อยู่กับเองอยู่กับเองกูจัดการเองกูจัดการเอง
ไม่ทันละไอ้เหี้ยตัวกระจุยก็กู
Yes, sir.
นี่ไหน
เรียบร้อย ไปรวมทีม
ไปเคเอต่อเคเอต่อไปเคเอ
มาเป็นรถเลยนะเพื่อน
ไปเจอกันที่เอเคเอก่อน ไปเคเอก่อนเคเอก่อนเพื่อน
เดี๋ยว
ถอยไปเคเอก่อน รีบเคลียร์หมด
Already on that, sir.
ที่ถอยมาถอยมาที่ไปเคเอก่อน
กลับมากลับมากลับมา go go go
Got it, sir.
กู regroup รอนะตอนเนี้ย
มาทางนี้ดิมาทางนี้ดิมึงไปทำไมทางนู้นน่ะ โอ้ยทหารกูแต่ละคน หมอตายแล้วเพื่อนหมอกูตายไปแล้ว หมอโดนระเบิดหมอโดนสะเก็ดเฟอร์ดินานด์ตายหา
เราสั่งคนมาเพิ่มก่อนไหม
ได้สักคอมมานโดมาด้วยก็ดี
โอเคสั่ง
Got it, sir. Excellent strike on our enemy's morale and command structures. Brigade headquarters grants you additional resources.
เอ้ยเจอจุดถอนตัวแล้วเพื่อน
เออมาอีกแล้ว
จุดถอนตัวจุดถอนตัว ไปยึดว่ะ
HQ provides you with coordinates for extraction. Move on to the extraction point.
และให้วิ่งไปยึด ตรงจุดที่มีรถ มารัว
Keep losses at a minimum.
เนี่ยนะ มึงบ้าปะเนี่ย
นั่นดิ บ้าเปล่าไอ้ชาย
ไอ้ที่หลังมึงเนี่ยหลังมึงเนี่ย
เห็นแล้ว บ้าเปล่าไอ้ชาย
Got it.
อะไรวะเนี่ย เหมือนต้องฝ่าวงล้อมไปเองเลยว่ะเฮ้ยตอนเนี้ย
มึงให้ภารกิจกูแต่ละอัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยพากูไปฆ่าตัวตายชัดเลยแม่ง บ้าปะเนี่ย
ให้แม่มึงทำนะอย่างเงี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น รถถัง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 
Got it, sir.
รถถัง
โอ้โหพานเธอ
Got it, sir.
รถเคลียร์คนรถเคลียร์คนมารถเคลียร์คนมา
Yes, sir.
จะวิ่งอ้อมให้จัดการมัน
ยิงอยู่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 
ยิงลอยหน่อยยิงลอยหน่อยยิงลอยหน่อย
รออยู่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 เอาดิ
ปาเลยหนู เรียบร้อย Panther แตก ตามอีกที
ประชิดประชิดละ
ชัวร์ ป้อมมันพังป้อมเสียหายแล้ว
ป้อมพังแล้วป้อมพังแล้วซ้ำเลยซ้ำเลย
เรียบร้อยเครื่องแตก go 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 go
ป้อมพังแล้วซ้ำซ้ำเลย ไอที่ส่งคนไปยึดหน่อยดิไอจุดแอสแท็กอะ
อยู่ใกล้สุดแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูเคลียร์ตรงขอบขอบให้
Got it, sir.
เดี๋ยวกูดันปิดให้
เฮ้ยไอ้นี่มีควันหลง sniper เหรอมานี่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  อ้าว
เย่ไปหมดเลยทหารอย่างเยอะ